สวัสดีครับ วันนี้กลับมาแล้วผมกับ TeenaMillion นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับประวัติของชายคนนี้ครับ Jordan Welch มาเริ่มกันเลยครับ Jordan Welch นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม 1998 นะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่ง Jordan Welch เนี่ยตอนเด็กเนี่ยเขามีความคิดว่าเขาอยากเป็นคนรวยนะครับ เพราะเขาก็เกิดมาในครอบครัวที่ ไม่ค่อยมีฐานะนะครับ เกิดมาในครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยดีนะครับผม แม่เขาต้องทำงานหนักนะครับผม ส่วน พอเขาเกิดมาได้อายุประมาณ 14 ปี หรือประมาณ 2012 เนี่ย
What's up, Ecom Accelerators?
เขาก็ เริ่
It's your boy Jordan, back again with another e-commerce.
มทำ ธุรกิจออนไลน์เล็กๆน้อยๆครับผม เช่นการตัดต่อวิดีโอเกม เขาเป็นคนที่ชอบเล่นเกมครับ และเกมที่เขาชอบเล่นส่วนใหญ่จะเป็น Call of Duty เขาก็ลองเปิดเป็นบริการทดลองตัดต่อวิดีโอเกม Call of Duty ครับต่อให้พวกยูทูบเบอร์หรือทำคนทำไฮไลท์ เพื่อเป็นรายได้เสริมในช่วงนั้นนะครับ และหลังจากนั้นนะผมผ่านมาประมาณ 2 ปีตอนเขาอายุ 16 เขาก็ได้เริ่มสร้างแบรนด์เสื้อผ้า เป็นสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆของเขา เพราะว่า เอาง่ายๆก็คือเขาก็เป็นคนผิวสีครับผม ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าส่วนใหญ่คนผิวสีจะชอบการแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะผมจะมีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วเขาว่าผมจอร์แดนก็ชอบแต่งตัวเหมือนกัน ตามสไตล์ของเขา ก็เลยสร้างแบรนด์เสื้อผ้า เปิดแบรนด์เสื้อผ้ามาเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร เขาก็เลยลองเปลี่ยนมาทำเป็นธุรกิจ resale รองเท้าครับ ธุรกิจ resale รองเท้าก็ทำให้เขาเรียนรู้พื้นฐานการขายผมทั้งการตลาดการจัดการธุรกิจว่าโปรโมทยังไงให้คนรู้ ต้องจัดส่งยังไงขายยังไงแพ็คยังไงอะไรอย่างนี้นะผมว่าเป็นธุรกิจแรกที่เขาเริ่มทำจริงจังก็คือการ resale ขายรองเท้า แต่ขายรองเท้าก็ไม่ได้เงินเท่าไหร่ครับ ประมาณพันดอลลาร์ต่อเดือนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ผ่านไปประมาณ1ปีประมาณ2015จอร์แดนอายุ 17 ปี ตอนนั้นเขาก็ได้เข้ามหาลัยนะครับผม ซึ่งมหาลัยสาขาที่เขาเลือกเรียนก็จะเป็นด้านธุรกิจนะครับผม และในช่วงอายุนั้น จอร์แดนก็เริ่มทำ dropshipping e-commerce นะครับ ก็เป็นถ้าใครไม่รู้จัก dropshipping ก็จะประมาณแบบคล้ายๆเป็นเหมือน Lazada เราอะครับ Lazada เราเหมือนแบบว่าเอาของมาโพสต์ของนี้ดีนะ แต่เราไม่ต้องเป็นคนสต็อกเอง เหมือนเราเอาแบบเหมือนเรามาแนะนำของว่าของนี้ดีนะ แล้วพอคนมาเห็นโฆษณาของเรา เขาก็จะซื้อของเรา แล้วเราก็จะได้คอมมิชชั่นที่แบบว่าเหมือนมาโปรโมทของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน e-commerce ก็ feel อะไร feel เหมือน Lazada ครับ อะไรประมาณนั้น ของออนไลน์อะไรอย่างนั้น ซึ่งการทำ dropshipping เขาก็มีการเปิดหน้าร้านครับ หน้าร้านที่เขาใช้คือ Shopify ครับสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Shopify มันจะเป็นแอป เอาไว้เปิดหน้าร้านทางออนไลน์นะผมแบบเชื่อมต่อทั่วโลก หลายๆคนที่ทำ dropshipping ก็เริ่มจากตรงนี้ครับผม Car Price ก็ขายเสื้อผ่าน Shopify นะครับผมในช่วงแรก หลังจากนั้นนะผมเขาได้เริ่มลงทุนสร้างร้านค้า Shopify ด้วยราคาเพียง 600 ดอลลาร์แค่นั้นเอง หลังจากเขา 19 ปีนะผมอายุประมาณ2017 เขาได้เปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะผมซึ่งช่อง YouTube เขาก็จะเกี่ยวกับการตลาดดิจิตอล อีคอมเมิร์ซ dropshipping แล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจนะผมเริ่มแชร์ประสบการณ์การทำธุรกิจของตัวเองนะครับผมในช่วง 19 ปีตอนนี้เขาเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆ หลังจากนั้นนะผมผ่านมาอีก1ปีมา 2018 2019 เขาอายุประมาณ 20-21 ปีนะธุรกิจ dropshipping ที่เขาเริ่มทำตั้งแต่อายุประมาณ 17-18 ปีก็ผ่านมาประมาณ 5 ปีนะผมเขาก็เริ่มจับจุดได้แล้วว่า dropshipping ต้องเริ่มทำยังไงนะครับผม เขาก็เริ่มสร้างรายได้แล้วก็ dropshipping รายได้เป็นรายได้หลักนะครับผมแต่ช่วงนั้นนะครับผมหลังจากที่เขาอย่างที่ผมบอกไปครับเขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะครับผมไม่ค่อยมีเงิน แล้วเมื่อไหร่ที่เขาหาเงินได้เนี่ยเขาก็อยากจะเติมเต็มความฝันตัวเองนะครับว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่ ซึ่ง หลังจากที่เขาหาเงินได้เยอะนะครับผมเขาก็ได้ใช้จ่ายเกินตัวและเป็นหนี้สินเยอะนะครับจากปัญหาตอนนี้ที่เขาเจอมาคือการไม่ได้ของที่อยากได้เขาเลยซื้อของเติมฝันตัวเองอะไรอย่างนี้นะผมอยากได้ก็ซื้อจนแบบมันเยอะเกินไปครับผมใช้จ่ายเกินตัวอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มรู้ตัวครับผมว่าเขาได้ใช้จ่ายมากเกินไปเขาก็เริ่มปรับนะครับผมแล้วก็มาทำคลิปแบบว่านี่ใช้จ่ายเกินตัวมีผลนะคืออย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากผ่านมาไม่กี่ปีครับตอนนี้จอร์แดนอายุ 22 ปีสถานการณ์ของเขาตอนนั้นก็คือการติดหนี้ 20,000 ดอลลาร์นะผม ติดหนี้ 20,000 ดอลลาร์เพราะว่าก็นั่นแหละผมเขาเริ่มหาเงินได้เริ่มหลงอะไรอย่างนี้ก็เริ่มใช้เงินเยอะเกินตัว เขาก็เริ่มกลับมาหันมาจริงจังธุรกิจมากขึ้นใช้เงินน้อยลงนะครับผมจนทำให้ธุรกิจเขาเริ่มกลับมามีกำไรมากขึ้น เขาเริ่มสร้างแบรนด์ D2C ครับผมเป็น Sleep Brand เป็น ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับช่วยเรื่องการนอนหลับผมส่วนใครไม่รู้ว่า D2C คืออะไร D2C คือ Direct to Customer นะผมคือแบบส่งตรงถึงลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับ การส่งของตรงถึงลูกค้าอะไร feel ประมาณนี้แล้วเขาก็เริ่มก่อตั้ง Viral White นะครับเป็นแพลตฟอร์ม SaaS นะครับผมช่วยผู้ประกอบการสร้างธุรกิจออนไลน์ feel เหมือน แดนมาเทลที่ผมทำคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ Viral White คืออะไร Viral White เนี่ยผมเป็นแพลตฟอร์มชุดเครื่องมือนะเป็น Toolkit สำหรับคนที่สนใจ เริ่มต้นหรือขยายธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับ Dropshipping นะครับ E-commerce ภายใต้แนวคิดนะผมภายใต้แนวคิดส่วนมันแบบว่าเอ้าแล้วช่วยอะไร สิ่งที่ช่วยนะผมคือสมมุติถ้าใครเข้า Academy หรือโครงการนี้นะผมจะมีจอแดน เข้ามาช่วยในการคัดเลือกสินค้าในการทำ Dropshipping นะครับซึ่งจอแดนก็จะแนะนำว่าสินค้านี้ดีนะสินค้านี้ดีควรใช้เครื่องมือนี้นะในการวิเคราะห์ว่าตลาดถ้าเอามาขายแล้วอะถ้าเอาแบบมาโปรโมทแล้วจะมีคนซื้อไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ส่วนใหญ่นะผมก็จะมี ผลิตภัณฑ์ รายได้ ผลิตภัณฑ์ที่แบบแนะนำในรายวันนะแบบทุกๆวันเนี่ยทีมงานของ Viral เนี่ยจะคัดเลือกสินค้า 2 ตัวที่คาดว่าจะขายดีในแต่ละวันส่งมาให้สมาชิกพร้อมข้อมูลนะผมว่าคราวนี้คือผู้ผลิตคู่แข่งคือคนนี้นะ และคำโฆษณาควรเขียนว่าอะไร แล้วก็อีกอย่างมีก็จะเป็นคอร์สสอนข้างในนั้นครับ จะมีหลักสูตรสอนพื้นฐานตั้งแต่คนเริ่มต้นเลยตั้งแต่แบบเริ่มต้นแรกๆเลยทางการ dropshipping หรือว่าธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวกับการขายนะครับผม ก็จะมีเกี่ยวกับการจะทำโฆษณากลยุทธ์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีโฆษณานะครับผมแบบทำวิดีโอ ad สอนตัดต่อคำ copywriting คำอธิบายสินค้าอะไรอย่างนี้นะ มี plugin ที่แบบเอาไปประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีการสนับสนุนจากจอแดนนะครับผมที่แบบเขามี community ใหญ่อยู่แล้ว มีช่วยเหลือแบบให้ทำ Q&A ถามกับ Q&A ปรึกษาแดนอะไรได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่ง ก็จะมีโปรโมชั่นนะผมคือการทดลองใช้งานฟรี ประมาณ 7 วันนะครับผม นโยบายคืนเงิน 7 วัน ถ้าแบบไม่ถูกใจเลยภายใน 7 วันอะไรอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือสิ่งที่คุณจะได้หลังจากคุณเข้า SaaS ของจอแดนคือที่จะมีทีมงานคอยตรวจสอบสินค้าให้นะครับว่าสินค้านี้จะขายดีไหม วิเคราะห์คู่แข่งเราวิเคราะห์แนวโน้มตลาดว่ามันจะมาอย่างที่เราคิดไหมอะไรอย่างนี้เพื่อ ให้สินค้าที่เขาแนะนำมาเป็นสินค้าขายดีและคุณสามารถได้เงินกลับคืนมาได้ ซึ่งประโยชน์ของ SaaS ของแดนนี้คือประหยัดเวลานะผมแล้วก็ดีสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือจากผู้ก่อตั้งครับก็คือจอแดนคือรับประกันได้ว่ามึงจะไม่โดนบิดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่ผมพูดมามีแต่ข้อดีนะครับผม แต่ผมยังพูดถึงข้อเสีย ข้อเสียคือ dropshipping มันทำง่ายครับทำง่ายทำให้คนเข้ามาทำกันเยอะ ซึ่งจะทำให้การแข่งขันสูงมากนะครับผม เอาง่ายคือคนใน SaaS ของจอแดนมันก็แข่งกันเองนั่นแหละครับ การแข่งขันสูง ซึ่งการเข้าวันนี้นะครับผมก็ ง่ายคือ SaaS ของแดนเนี่ยมันจะมีคนเข้าหลายคนใช่ไหมข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะไม่มีจุดเด่นนะผม คือการขายของคุณจะไม่มีจุดเด่นเพราะว่าทุกคนลองคิดนะครับ คนเริ่มต้นมาใหม่ 5 คนเนี่ย มีคนสอนคนเดียวกัน บอกเทคนิคแบบเดียวกัน ยังไงก็ต้องขายออกมาเหมือนกันใช่ไหมมีจุดเด่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีอะไรแตกต่างครับผม ก็จะทำให้การทำการตลาดของคุณเนี่ยยากขึ้นไปอีก เพราะว่าคุณไม่มีอะไรแตกต่างจากคู่แข่งครับผม ซึ่ง Viral Vibe นะครับผมถูกขายให้กับ AutoDS ในปี 2024 นะครับผม ซึ่งดีลไม่เปิดเผยมูลค่านะครับว่า มีมูลค่าอะไร แต่ว่าคาดการณ์ว่ามีมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์นะครับ หลังจากขายนะจอแดนก็ยังมีบทบาทในการทำคอนเทนต์และการสอนนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะมุ่งเน้นไปที่การทำ YouTube การสร้างคอนเทนต์แล้วก็ แจกเทคนิคลับๆฟรีอะไรของเขานะครับผม ซึ่ง Auto DS ที่เขาซื้อ Viral ไปเนี่ย เพราะว่าต้องการรวบรวมระบบชุมชนการฝึกสอนและฐานลูกค้าเข้ากับแพลตฟอร์มของคนของเขานะครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของ Viral นะ Viral Vibe ของที่แดนทำนะ ผ่านมาอีก1ปีครับผม ตอนนี้แดนอายุ 23 ปี แดนเริ่มรวยจาก Dropshipping และ YouTuber ด้วย YouTube การทำ YouTube นะครับผม รายได้มากกว่า 100,000 ดอลลาร์ต่อเดือน แล้วก็ช่อง YouTube เขาเริ่มมีคนนิยมมากขึ้นนะครับผม มีผู้ติดตามหลักล้านแล้วตอนนั้น แล้วก็มีธุรกิจจาก Viral Vibe ด้วย หลังจากนั้นนะผมผ่านมาอีก 1-2 ปี 2022 2023 แดนอายุประมาณ 24-25 นะครับ Viral Vibe เติบโตอย่างรวดเร็วครับผมมีผู้ใช้หลายพันคนแล้วก็ Sleep Brand ก็เริ่มเติบโตเร็วขึ้นนะผม หลังจากเติบโตนะผมแดนก็เริ่มมีเรื่องมาเล่าใน YouTube มากขึ้นเป็นการแชร์เรื่องราวความสำเร็จของตัวเองในพอดแคสต์และโลกออนไลน์นะครับผม ตอนนี้ทรัพย์สินของจอร์แดนก็จะมีประมาณ 10 ล้านดอลลาร์นะผมอันนี้คือคาดการไว้ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมแล้วยังเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์และยังเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวนะครับผมและในปัจจุบันจอร์แดนก็ยังคงขยายธุรกิจและให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ที่สนใจทำธุรกิจออนไลน์อยู่นะครับซึ่งถ้าใครอยากไปติดตามแดนก็ติดตามได้ในช่อง YouTube ของนี่นะครับ Jordan Welch นะครับแล้วก็จะมีช่องนึงนะครับเราจะแปะลิงก์ไว้ซึ่งก็ลองไปดูนะเพราะว่าจอร์แดนเนี่ยเคยทำคลิปร่วมกับคนที่ผมเคยทำคลิปเล่าประวัติไปแล้วเช่น คาร์ไพรส์ อิมานกาซี่นะครับผมแล้วก็ แดเนียลบิตตันแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ผมยังไม่ได้ทำก็ลองไปดูได้นะครับผมลองไปศึกษาจากเขาได้ถ้าใครสนใจการทำธุรกิจออนไลน์อะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ของประวัติของ Jordan Welch นะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมเล่าประวัติใครอีกก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับขอบคุณครับถ้ามีข้อบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์ติชมกันได้เลยครับขอบคุณครับผมจะไปปรับแก้ไข